อ่าโอเคนะผมกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมวันนี้ก็ปัดเกม FIFA Online สี่ทิ้งไปเลยนะครับผม <laughs> โอ้ตอนนี้ผมได้เล่นเกม FIFA 21 แล้วนะครับผมอันนี้ก็อยู่ในโหมดเอ่อ Career Player นะครับผมก็เรียกว่าเป็นโหมดที่แบบว่าเราสามารถสร้างตัวละครตัวใดตัวหนึ่งมา แล้วก็สามารถนำมันไปค้าแข้งได้นะครับผมในต่างแดนนะครับเหมือนแบบเหมือนเอาเราไปค้าแข้งเองเลยนะครับผมมาผมวันนี้เรามาอยู่กับตัวนี้ครับที่ผมเลือกมาครับที่สร้างเองมากับมือครับผมชื่อเด็กชายสลิมนามสกุลยังยุทธนะครับผม <laughs> แล้วผมก็เป็นสัญชาติอังกฤษนะผมใส่เบอร์สิบนะครับแล้วก็เกิดปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเกิดเดือนตุลาวันที่ยี่สิบนะผมก็เดือนกับวันที่นี่ก็เป็นวันเกิดผมเลยนะครับก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวแทนผมไปค้าแข้งในในอังกฤษแล้วกันนะผมไปผมเริ่มกันเลยครับยังยุทธ let's go ครับผมเขามียังโอมียังยังกูแล้วมียังยุทธด้วย <laughs> ทีมที่เราจะค้าแข้งนะผมผมก็เป็นเอ่อแฟนบอลแน่นอนครับผมต้องเป็นลีกอังกฤษครับผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะฮะก็ไม่อยากจะค้าแข้งลิเวอร์พูลครับเพราะว่ามันค้าแข้งลิเวอร์พูลแล้วมันก็เท่ากับว่าเราลดคู่แข่งเราไปคนหนึ่งนะผมอยากได้ทีมเลสเตอร์นะครับว่าผมจะกอบกู้สถานการณ์จะกอบกู้ชื่อเสียงเลสเตอร์ครับผมไปครับทีมคนไทยเรา professional เหรอ เอาอะไรดีฝีมือผมระดับไหนกันคุณผู้ชมคิดคุณคิดว่าผมเฮ้ย มึงทำท่อเบาๆดิไอสัตว์อ่ะ professional ไปนะครับผมไม่รู้ professional FIFA 21 มันขนาดไหนนะ มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอาเอาด้วยเอาด้วย กูจะเอาแชมป์กูจะกวาดแชมป์ให้หมด <laughs> กูจะกวาดแชมป์ให้หมด ไปครับโอ้โห มาว่ะนะครับผมเราก็ได้เข้ามาอยู่กับทีมเลสเตอร์แล้วนี่เปิดตัวใหม่อย่างเฟี้ยวนะครับยังยุดผมกดเข้าไปดูผมเปิดตัวได้ไหม โอ้โหดูดินะครับทรงผมนี่มันนี่ครับคนไทยในต่างแดนครับ โอเคนะครับผมเออเราต้องมาดูรายการแล้วว่ามีรายการอะไรให้แข่งบ้างนะครับ นี่ฮะอันนี้คืออะไรเนี่ยชิงถ้วยยูโรเปียนเหรอโอเคครับแมตช์ยูโรเปียนชิลนัดแรกครับ เป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะครับโอเคมีให้เลือกระหว่างเล่นเป็นแค่ยังยุทธกับเล่นเป็นทั้งทีโอ้เรายืนยืนคู่วาดี้เลยนะครับโค้ชให้เราลงแล้วว่ะไปครับผมมาครับนัดแรกลงมาเดิมสนามครับทดสอบฝีเท้าอะไรไม่ต้องฮะ <laughs> เปิดประเดินเกมเลยใครอยากให้ผมเล่นมุมกล้องไหนก็บอกได้นะฮะ เนี่ยครับผมเล่นเป็นเอ่อหน้าคู่กับเจมี่วาร์ดี้นะครับผมผมต้องยืนยืนยืนก่อนนี่ครับมาแล้ว เฮ้ยทำไมตัวกูมันวิ่งช้าจังวะ มองไปมองมาตัวกูก็เหมือนแจ็คกิลินเหมือนกันนั่นแหละ ส่งนี่ไงยิงดิ เอา โหยืนโหเล่นอย่างงี้มันก็เปิดประสบการณ์ใหม่ดีนะ ไว้เปิดมาล้ำหน้านี่ว่ะ กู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 เอา ขอยิงได้ปะโค้ชผมขอยิงผมอยากแจ้งเกิดโอ้โหไม่ได้ยิงอ่ะรอรอซ้ำครับรอซ้ำ เอา หนึ่งศูนย์เฉยเลยว่ะกูยังไม่ทำอะไรเลยวาดี้จัดการไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ลูกนี้ครับจังหวะนี้ โอ้โหคมกิบถ้าเกิดเป็นกูยิงกูคงแบบ หงอยแดกจุดโทษฟีฟ่า 21นี่ยิงยากกว่าฟีฟ่า สี่ เท่าตัวเลยฮะ ยิงยากแบบโอ้โหโขนึงอ่ะโอ้โหเราขึ้นสูงไปนะครับผมยังไม่ชินผมยังไม่ชินขอโทษขอโทษคนดูผมยังไม่ชิน โอ้ยก็ตามไปตามไปตามไปมานี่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  ไปดิมาดิไปดิไปดิเออกูได้ assist แล้วจังหวะเนี้ยกูได้ assist แล้ว ได้ assist แล้ว great assist นะผมจังหวะนี้ วาดี้มึงไม่ขอบใจกูหน่อยเหรอโอ้โหทำไมผมรู้สึกมันง่ายวะอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นทีม no name นะฮะ แม่โอ้โหวาดี้ชิปโคตรโหด มาครับสองประตูต่อศูนย์แล้วฮะโอ้โหวาดี้นี่เรียกได้ว่าแจ้งเกิดสุดๆ พี่ชึบเลี้ยงเดี่ยวไปแม่งเลยเลี้ยงเดี่ยวแม่งเลย อ้าวแตกเอ้ยได้อยู่ นี่ไงโอ้โหแม่งเอ้ยไม่เหมือนฟีฟ่าสี่เลยวะแม่งคนละอารมณ์กัน ไปวาดี้เอาอีกลูกนึง ส่ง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 โอ้โหติด กูไม่น่าเรียกเลยว่ะ วิ่งหล่ออยู่คนเดียว <laughs> วิ่งหล่อกลางสนามอยู่คนเดียวไปครับมาแล้วฮะ โยกครับ โยกครับแต่ครับยิงฮะ เออก็มาดิโอ้จังหวะดีครับยังยุดยิงไปแล้วครับ ยิงหนึ่ง assist หนึ่งฮะอุ้ยของจริงอุ้ยประตูแรกครับประเดิมสนามฮะโอ้โหแตะแตะโอ้โหโยก ก็จบสกอร์นิ่งๆมาครับโอ้โหเบอร์สิบเลสเตอร์ที่มัน เด็กปั้นนะครับ อายุแค่ยี่สิบปีเท่านั้นจังหวะนี้ เพื่อนเข้าบอลหน่อยเพื่อนเข้าบอลหน่อย โอ้ยกดผิดปะ เอ้าล้ำหน้ากูกูขอโทษกูขอโทษกูชิน กูขอโทษ ได้ดิส่งมา ไปครับผม ไปครับวาดี้ฮะวาดี้ไปแล้ววาดี้ไปแล้วโหมันวิ่งช้าจังวะ วิ่งช้าแต่ก็ ยิงได้อะทำไมอะโอ้โหเกือบ ได้ลุ้นอยู่ครับส่งมันใกล้ดีกว่าส่งมันใกล้ดีกว่าส่งมันใกล้ดีกว่า อ้าว <laughs> กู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 ห่วงบอลอะ เย้ยเห็นแก่ตัวจังวะกูอะ ได้อยู่ ได้ดิโอ้โหไม่น่าไปโอ้โหกูไม่น่าไปชะลอเลยว่ะ ส่งมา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 ไปดิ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 โอ้โห อยู่นี่อยู่นี่อยู่โลกคนเดียว เฮ้ยเฮ้ยขอทำกันเอง เฮ้ย เพื่อนเราแม่งก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าทำไมกูวิ่งท่าตุ๊ดจังวะอ๋อกูปรับเป็นดิ้งวิ่งสเตอร์ลิงมา <laughs> ผมวิ่งผมจะวิ่งแปลกๆครับผมจะวิ่งเหมือนสเตอร์ลิงอะ วิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็ดอะ ไปครับผมเลี้ยงมาแล้วครับ เลี้ยงแล้วครับผมเอ้ยจาน นี่ไงสวยๆโอกาสงามๆเอาอย่าส่งดิมึงส่งกูก็ไม่ได้ assist ดิ บอลมาบอลมาบอลมา เออ สักทีเถอะว่าไอ้ห่า <laughs> หวั่นไส้มานานหวั่นไส้มานานแล้ว มาดิวะ ไปดิวาดี้เบิ้ล เบิ้ลแต่แล้ว โอ้โหแม่งเอ้ยบอลขยุกขยิก วิ่งฉีก โอเครู้แล้วเริ่มรู้แล้ว โอ้โหเฮ้ย ผมยังไม่ถนัดอะนะครับ ต้องช่วยครับต้องลงมาช่วยกองหลังบ้าง ส่งมา ได้อยู่ไปไปวาดี้ ไปวาดี้วิ่งเร็ว ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ โอ้โห ดูวิ่งดูวิ่งดูวิ่ง <laughs> โอ้มันเหนื่อยฮะอย่างนี้ผมเหนื่อยครับอ๋อโอเคโอเคโอเคมันมีกราฟเหนื่อยด้วยโอเคโอเค กราฟเหนื่อยเหรอโอ้โหแม่งเอ้ย โอเคครับเราวิ่งไปช่วยหลังมากไม่ได้ครับเราเหนื่อย ว้าวนี่แหละสมจริงยิ่งกว่าฟีฟ่าสี่ ต่อบอลกันไปก่อนเพื่อนต่อบอลกันไปก่อน เออมันต้องงี้ดิวะเอ้ากูขอโทษ แคปเปอร์ชไมเคิล เองเก็บบอลได้เองไม่เก็บนะเฮ้ยได้ดิ มาก็ไปตั้นป่ะ ใช่แหละใช่แหละใช่แหละ โอ้โห skill skill ไปดิไปดิไปดิใครก็ได้สักคนหนึ่ง โอ้โหแม่งเอ้ยล็อก จังหวะเดียว เกือบแล้วกู โอ้โห ชาร์จชาร์จเพื่อนตรงนี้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 โอ้ยไม่ทัน โอ้ย ยืนมันเว้ยเอากูไหมกูไหมกู อืมลูกบัก อืมลูกบักอีกทีหนึ่ง ยิงนกตกปลาว่ะ บังบอลไว้บังบอลไว้ ไปแล้วไปแล้วเพื่อนไปแล้ว ขอบอลดิขอบอลขึ้น เบิ้ลทีนึงเอ้าจังหวะนี้แจ้งเกิดดิ แจ้งเกิดดิแจ้งเกิดไปแล้ว สู้ แอสซิสหนึ่งยิงสองเออยิงสองแอสซิสหนึ่งฮะโอ้โหจังหวะนี้ เรียกว่าเบิร์ดบอลกับเพื่อนทำดีครับ ยิงจริงหนึ่งติดบล็อกครับซ้ำฮะอืมกลางโก เรียบร้อย วิ่งแบบสเตอร์ลิงฮะ <laughs> วิ่งแบบสเตอร์ลิงครับ โอ้ยแต่ก็ยิงยิงสองใจหนึ่งนะฮะไม่ธรรมดา บวกกันใหม่บวกกันใหม่บวกกันใหม่ครับ โอ้ผมกองหน้าผมต้องวิ่งทำทาง ไปครับตัดบอลให้เพื่อนครับจังหวะนี้ครับแลกบอลคืน แล้วมีเปิดมันโอ้โห ทำดีครับจังหวะนี้ทำสวยครับผมต้องหยุดวิ่งบ้างแล้วผมเหนื่อย ดูดิ stamina ผมยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย ไม่รู้ผมจะวิ่งล่างวิ่งบนดีโอเคมาแล้วโอ้ อ้าว <laughs> อ้าวหลุดเฉย ยกยิงดิ โอ้โหเดี๋ยวเราล้ำเราอยู่ล้ำอยู่เราล้ำอยู่ อืม โอ้โห กูจัดการเองโอ้โหออก ขอเป็นตัวครับก็มาโค้ชไม่ไหวแล้วผมเหนื่อย <laughs> โอเคโอเคนะครับผมเราเหนื่อยมากแล้วให้เพื่อนได้ลงไปเล่นบ้างนะครับ โอ้ยินดีด้วยเพื่อน ว้าวจบห้านะครับผมจบห้าศูนย์เหมือนเดิมนะครับสกอร์ไม่เท่าไหร่ โอ้เปิดประเดิมนับแรกครับผมยิงหนึ่งไอ้ยิงสองแอสซิสต์หนึ่งนะครับผมโอเคโอเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่รอบหน้านะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับรอบหน้าน่าจะเจอกับเออ เดี๋ยวน่าเจอกับอะไรวะ เจอกับเอซีมิลานนะครับยังเป็นถ้วยเดิมนะครับผมโอเคครับผมเจอกันครับรอบหน้าบ๊ายบายยิงเอซีมิลานว่ะ